สวัสดีครับและนี่คือรายการ NSK TV นะอยู่กับผม Nesserker และนี่คือเกม Resident Evil 5 นะ Play Chapter 2 ถึง 3 นะฮะ
Headquarters, what's your situation?
เย้เย้ เฮ้ยเชียว่านะ
Understood.
โอ้เด็กแว้นว้าว
Company.
ตอนนี้ก็เราจะอยู่บนรถนะ chapter นี้เราให้เรายิงนะ
Do what you gotta do to stop
เย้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 
The guns will overheat. If that happens,
เย้ หมดยังหมดยังโอ้ยเอ้ยข้างมี ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะยิงอย่างเดียวนะ เฮ้ย หลบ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 โอ้ย ยิงต่อ มีไหม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยิง เปิดไปซะ โอ้โหแว่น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  โอ้ย ยิงมันระเบิด
Looks like the only way we're getting answers is from Irving.
จะระเบิดแล้ว ระเบิดระเบิดน่ายิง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  โอเคยิงไป เฮ้ย โอ้โหโอ้ยเจ็บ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  กดไม่ทันนี้มัวแต่ยิง แล้วก็สังเกตนะเชว่านะชุดเปลี่ยนนะครับ ก็คือผมไปเปลี่ยนชุดให้เขาเองนะเปลี่ยนเป็น อะไรก็ไม่รู้นะชุดเห็นได้มาก็ลองเอาไปแต่งซะหน่อย ก็ได้ผลเนี่ยอย่างเงี้ยนะชุดอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็ไปแปลงมาเอ้ยเกือบโอ้ยไม่เกือบโดนมาแล้ว นั่นนะ ยิง แว้นแว้นแว้นนั่นเหรอ เฮ้ยเอ้ย เปิดเปิด เอ้ยมาเหรอ เยอะจริง โอ้ยรถ เหรอ แว้นแว้นแว้น ซ้ายไม่มีนะเฮ้ย หลบหลบหลบนี่ ดิบดิบ ขับซิ่งอะไร ไหนวะ เอ้ยรถโอ้โหมาทั้งคันเลยมาก็โอ้ โอ้ยิง เย้ยิงล้อยิงล้อ โอ้ล้อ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  เฮ้ยยิงล้อยิงล้อยิงล้อ ไปใกล้โอ้ เอ้ยเขียวเขียวโอ้ ยิงไปยิงไป หมดแล้วมั้งอ๋อ เอ้ย เยอะเยอะเยอะ แว้นแว้นอีก checkpoint เฮ้ยข้างหน้าแล้วนะ ยิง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  โอเค Let's rock and roll ไปได้ Nice นะ nice ฮะ เดี๋ยว เฮ้ยแว่นโอ้โห แว่นขยงแว่นขยง ยิงล้อยิงล้อยิงล้อ โอ้โหระเบิดระเบิด เต็มที่เต็มที่จะเต็ม รู้สึกตรงนี้เป็นแม่น้ำก็มีจะมีแต่ด้านขวา น่า ยิงอ่ะยิงอ่ะ เออ อะไร เฮ้ย ถึงฉากแล้วเอ้ยครับ ไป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  อู้ นี่ เฮ้ยนี่ไงชุดเปลี่ยนเห็นป่ะ แม่ เอ้ย เกาะไว้ หลบได้ไงวะยิงเยอะขนาดนั้นหลบได้เลย เฮ้ย สะพานขาดแฮงออนเกาะไว้ เฮ้ยเหี้ย โคตรเท่อะ โอ้เย่ เฮ้ยเอาลวง โอ้รอด นี่ไหนบ้าป่ะใส่แว่นด้วย ชุดเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนชุดให้เองอะ ขออภัยด้วยจริง เดี๋ยว chapter หน้าเดี๋ยวไปเปลี่ยนคืนเปลี่ยนกลับ เฮ้ยตายหมดเลย อะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ย ที่นี่ ทำไมนอนเกิดการ จดเล่าไป อ่ะลงมาลงมา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไรบ้างเป็นไรบ้าง เฮ้ย ตายยังเนี่ยตายยังเนี่ย ไม่รอดแล้ว เอ้ยมันยังไม่ตายด้วยนั่นน่ะที่นอนอยู่ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเอ้ยแผ่นดินไหวเอ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะฮะอะไรวะเงาเฮ้ยตีน เย้ ไอ้ลิงไอ้มนุษย์วานอนตัวยักษ์ตัวใหญ่ยักษ์ฮะ อยู่ไหนวะ แอบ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  เงียบไว้ เฮ้ยหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอเฮ้ยมันต้องปัดเราไปแน่ฮะ เฮ้ยมันอยู่ไหน หาไม่เจอนั่นไงโอ้ shit หลบ หลบได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นไปที่รถซะเย้ โอ้ฝัก แบกแบกแบก เฮ้ยยิง ตายซะมึง ไอ้นี้ให้ยิงที่หัวนะ ยิงที่หัวมันอย่างเดียว ไม่งั้นคุณก็จะโดนถีบนะถ้าเกิดคุณไม่ยิง ยิงไปอ่ะ จะร้อนจะร้อนละ หัวเนี่ยนะ อะไรวะเขาเรียกว่าลาสพากัสออกมาแล้วเฮ้ย ใกล้ยิงเชียร์ลาสพากัสมัน เฮ้ยไข่วะน่ะเอ้ย เฮ้ย ยิงลาสพากัสมัน เฮ้ย ยิงเฮ้ยร้อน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  เฮ้ยขาดอะไรเย่ เย่เย่เฮ้ยอันใหญ่นะอันใหญ่โผล่มาให้ยิงกระหน่ำยิงอย่างเดียว อย่างนี้ไม่ต้องสนแล้วละ ไม่ต้องฆ่าเดี๋ยวค่อย มันเล็งอย่างเดียว เยี่ยม สายเอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงหัวอย่างเดียวยิงหัวเอ้ยโอ้ยเกือบเจ้าตีมาเล่นอีก เฮ้ยมัดมัดมัดโอ้ยหลบอุ้ยยังไม่ทันหลบเลย ไม่โดนซะก่อนเอ้ยวาลากัสลาสพากัสออกมาแล้วโอ้สี่อันเลยเหรอ ยิงให้ขาดนะฮะเอ้ย โอเคหลบได้ เฮ้ยโอ้ย ขาดแล้วขาดแล้ว เฮ้ยเสาไฟไม่อย่ามา หลบได้กากากาก แตกอันนึงแล้วเหลืออันเดียวเฮ้ยสองอันนี่หว่า จากการยิงไป ไม่ได้บางคนเอาคนมาห้อยนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยร้อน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  เฮ้ยยิงมันเอ้ยยิงมันยิงมัน จะอะไรกับเสาไฟนักหนาเนี่ย ไม่เป็นไรนะเรามีไม้อยู่เอ้ยอุ้ยมีปืนนะฮะ ยิงตรงนั้นก่อน ขาดอันใหญ่พอ ยิงอย่างเดียวเอ้ยนั่นไงมาละ เออ เฮ้ย หลับเลยง่วงง่วงง่วงจัด เฮ้ย เฮ้ย
I am Josh.
Shepard, you don't have to do this. Still
โอ้อยู่ไหน
Just
Stay dead
Chris, look around. We should both get the hell out of here.
I'm not here just for the mission.
What are you talking about?
A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive.
That woman in the data file. Are you even sure it's the same person?
We were partners. Sure.
Wait!
มาเข็ม
Wait!
เฮ้ย
I'm not going alone.
มึงไปไหนเฮียมาคุยกันจบยังวะ จบแล้วเนาะ mission สั้นๆนะแค่นี้เองเฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
Chris, wait!
เฮ้ย
I don't have much time. I have to find her.
มัน
I'm going with you.
เฮ้ย
These are my people that are dying here.
Are you sure about this? A second ago, you were ready to cut and run.
I can't just turn my back and walk away.
There are no more orders from here on in. It's just us.
We're partners. To the end. Now let's get moving.
ขึ้นไปนั่ง ไปเก่งในสีขาว อู้ ว้าว เย่เห็นเกงในจบเลยเอาเย้ ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็หมดกับ mission แล้วนะ mission end of chapter 2 2 ถึง 3 นะ ก็ติดตามกันได้ part หน้านะฮะ สวัสดีครับ